พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลคาราบาวคัพคืนนี้ เปรสตันปะทะลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพเป็นการพบกันระหว่างเพรสตันทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพพบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามดีฟเดล เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย สถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะได้สามนัด เสมอกันศูนย์นัด และเปรสตันเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ศูนย์นัด ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ เปรสตันชนะได้สี่นัดและแพ้หนึ่งนัด ส่วนลิเวอร์พูลชนะสองนัดเสมอสองนัดและแพ้หนึ่งนัด ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีม เปรสตันชนะหนึ่งนัดเสมอสองนัดและแพ้สองนัด ส่วนลิเวอร์พูลนั้นชนะสี่นัดและเสมอหนึ่งนัดครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ทางด้านเพรสตันของกุนซือแฟรงกี้แม็กอวอย พวกเขาเพิ่งจะบุกพ่ายกับแบล็กพูลมาสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้ พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานอลันบาว แดนกลางวัย ยี่สิบหก ปีที่ติดโทษแบน เช่นเดียวกันกับเซฟฟานเดนเบิร์ก แข้งที่ยืมมาจากลิเวอร์พูล ซึ่งติดเงื่อนไขห้ามลงพบกับทีมต้นสังกัด ส่วนนักเตะรายอื่นๆ อย่างคอนเนอร์วิคแฮม เมทธิวโอโลซุนเด อิซซี่บาว และเชดอีแวน เหล่านี้เป็นแข้งที่ได้รับบาดเจ็บและยังไม่หายดี โดยคาดว่ากุนซือแม็กอวอยนั้น เตรียมที่จะวางหมากมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง โดยมีอีมิลลิส ยาคอบเซน ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าคอยช่วยทีมล่าสกอร์ตามสูตร โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเปรสตันมีดังนี้ เปรสตันจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง ผู้รักษาประตูดีแคนรุต กองหลังจอร์แดนสโตลี่ พาทริกบาวเวอร์ แอนดรูฮิล กองกลางโจลาเฟอร์ตี้ เบนจามินไวท์แมน ไรอันเลสสัน จอร์จเอิร์ล แบรดพอต แดเนียลจอห์นสัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอีมิลลิส ยาคอบเซน สภาพความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนั้น พวกเขาเพิ่งจะบุกถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแดงเดือดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยพวกเขาสามารถบุกไปถล่มปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ห้า ประตูต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมล่าสุดของทีมก่อนลงสนาม พวกเขาจะไร้เงาของนาบี้เกตากับเจมิลเนอร์ สองแดนกลางที่ได้รับบาดเจ็บมาจากเกมแดงเดือด สมทบกับพวกของฟาบินโย ฮาวิเอเลียส และเตียโกอัลกันตาลา สามตัวที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้และยังคงไม่หายดี โดยคาดว่าในนัดนี้เจอร์เก้นคล็อปเตรียมจะ rotation มาในระบบ สี่สามสาม โดยจะมีทาคุมิมินามิโนะ ดีวอกโอริกี้ และซาดิโอมาเน่ เป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูคีวินเคเลเฮอร์ กองหลังเนโกวิลเลียม โจโกเมส โจเอลมาติป คอนสแตนตินอสซิมิกาส กองกลางจะเป็นอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน จอร์แดนแฮนเดอร์สัน และเคอร์ติสโจน ส่วน สาม กองหน้าจะเป็นทาคุมิมินามิโนะ ดีวอกโอริกี้ และซาดิโอมาเน่ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ คู่นี้เพียงแค่เทียบรายชื่อของขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนาม ดูแล้วยังไงซะทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลก็ดูเหนือกว่าเยอะ และต้องบอกว่ากองกำลังเสริมของหงส์แดงชุดนี้ก็ดูดี ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทาคุมิมินามิโนะ อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน และคอนสแตนตินอสซิมิกาส หรือว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ ที่ในเกมล่าสุดนั้นได้พักและลงเล่นเป็นตัวสำรอง ก็น่าจะมีสิทธิ์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดนี้ ฉะนั้นบอกได้เลยว่ามาตรฐานของทีมนั้นยังดูสูงกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเปรสตันแน่นอน ประกอบกับฟอร์มการเล่น หก นัดหลังสุดของเปรสตัน พวกเขาก็คว้าชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น นี่ขนาดเป็นบอลลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ฟอร์มการเล่นของพวกเขายังแผ่วขนาดนี้ การที่จะต้องมาเผชิญหน้ากับสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดนี้ ดูแล้วก็คงจะรอดยาก เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้ว เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถบุกไปเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ คาดการผลการแข่งขันในนัดนี้ ลิเวอร์พูลจะบุกไปเอาชนะเปรสตันได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับ มือขวาครอปเผย เกต้าโชคดีได้รับบาดเจ็บไม่รุนแรง เปปิลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเจอร์เก้นครอปเผยอาการบาดเจ็บของนาบี้เกต้ากองกลางที่กำลังฟอร์มดี ว่าตัวเขานั้นโชคดีที่รอดพ้นจากอาการบาดเจ็บรุนแรง หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับเกมคาราบาวคัพรอบที่สี่ ที่พวกเขาจะบุกเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในค่ำคืนนี้ โดยเปปิลินเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นครอปเป็นคนนั่งแถลงข่าวถึงความพร้อมก่อนเกมนี้ โดยลินเดอร์ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของนาบี้เกตาที่ถูกปอป็อกบาเข้าสกัดอย่างหนักหน่วง ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสนั้น โดนใบแดงโดยตรงหลังจากพิจารณาโดย วี เอ อาร์ แล้ว ผมคิดว่าพวกเราควรจะพูดถึง วี เอ อาร์ เพราะในความเห็นของผมมันเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในการปกป้องนักเตะ การมองย้อนกลับไปหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเราพูดคุยกันเสมอ และบางครั้งเราก็บ่นเรื่องของผู้ตัดสิน หรือประสิทธิภาพของ วี เอ อาร์ แต่นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีสิ่งนั้น เพื่อปกป้องนักเตะของพวกเรา นั่นเป็นเรื่องที่ผมชอบ มันเป็นการเข้าสกัดที่แย่มาก แต่ว่าก็ยังโชคดีที่เท้าของนาบีเกต้านั้น มันไม่ได้ปักหลักอยู่บนพื้น มันเป็นแค่รอยฟกช้ำ มันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ถ้าหากเท้าของเขาอยู่ที่พื้น แต่อย่างไรก็ตามพวกเราจะประเมินอาการของเขาวันต่อวัน แต่รอยฟกช้ำนั้นมันเจ็บปวดแน่นอน เปปินลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โชต้ายกเกมถล่มผีเป็นชัยชนะในประวัติศาสตร์ ดิเอโกโชต้ากองหน้าของลิเวอร์พูลยกย่องการถล่มปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าประตูต่อศูนย์ว่าเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ แต่ก็คงจะไม่หลงระเริงอะไรมากมาย เพราะว่าสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้น ดิเอโกโชต้าดาวเตะชาวโปรตุเกสยิงไปได้หนึ่งประตูระหว่างเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งหงส์แดงนั้นคว้าชัยชนะและขยับตามเชลซีเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น โดยโชต้าได้กล่าวว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นะ แต่พวกเราในฐานะของนักเตะนั้น พวกเราไม่สามารถจะคิดอะไรเกินไปได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราจะต้องไม่หลงระเริงอะไร มันก็เป็นแค่อีกสามคะแนน ยังเหลือหนทางอีกตั้งยาวไกล มันเป็นเรื่องยากที่จะคิดว่าจะเป็นชัยชนะที่ขาดลอยแบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะ พวกเราคาดหวังว่าจะเจอเกมที่สูสี อย่างน้อยก็ในแง่ของผลการแข่งขัน ผมคิดว่าพวกเราเล่นได้อย่างโดดเด่น โดยเฉพาะจนถึงตอนนำสองประตูต่อศูนย์ ในช่วง สิบห้า นาทีแรกพวกเราเล่นกันได้เกือบจะสมบูรณ์แบบ จากนั้นพวกเราก็พลาดเล็กน้อยในจังหวะสวนกลับ แล้วก็เริ่มที่จะเสียบอลกันมากขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วนี่คือผลการแข่งขันที่เป็นประวัติศาสตร์ และเป็นสิ่งที่แฟนๆจะได้จดจำกันไประยะหนึ่ง ผมคิดว่าการเก็บคลีนชีทได้เป็นเรื่องที่สำคัญเสมอ เพราะถ้าหากคุณทำมันได้มันก็จะทำให้คุณยิงเพียงแค่ลูกเดียวก็ชนะเกมได้แล้ว ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องมาต่อสู้กัน เพราะด้วยคุณภาพที่พวกเรามีในแดนหน้า หากเราเก็บคลีนชีทได้ จากนั้นผมก็ค่อนข้างจะแน่ใจว่าพวกเราจะสามารถชนะเกมได้ ดิเอโกโชต้ากองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ในคืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมที่จะต้องลงทำศึกคาราบาวคัพ โดยจะต้องบุกไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ แฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่า และเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ